หน้าตานี่คมเข้มเลยครับ
อ่า
หล่อเหลาเอาการครับ
โอ้สาวๆเห็นนี่
สไลแมนเซกโน
จิกหมอนเลยนะคุณพิเชษนะ
เอ อ
แม่ผมเห็นน้องๆพริตตี้นี่ถ่ายคลิปเลยอ่ะดู
คันแหละ เหรอทุกทีครับแสนสิริหรือว่าเพชรสิริปอสิริพงศ์นะครับ
นั่น
แฝดพี่ลูกสอง
นะฮะ
นักชกจากอยุธยา
เพชรฤาษีบทยา
เอ อ เจโบฝากกรรมการดูให้ละเอียด
อ่า
ดูให้ละเอียด คะแนนดูให้ละเอียดนี่เยอะมากเยอะขึ้นเห็นไหม
อุ้ย
แข้งขวาครับไม่ถอยเลยนะอ่านี่ต้องปรบมือเลยนะครับ
โอ้โหครับแสนสิริ อย่าลองของแบบนี้เป็นอันขาดครับ
เอ้ยชาวเมืองโอ่งหัวใจจะวาย
โอ้ตอนนี้นี่แสนสิริได้เปรียบแล้วนะครับท่านผู้ชมครับได้นับไปหนึ่งนับแล้วจะไปในศึกยกนี้หรือเปล่า โอ้โหตอนนี้เร่งเครื่องแล้วครับแสนสิริเร่งเครื่องโอ้โหทักมานี่โอ้โหถือว่ามีสิ่งดีๆเยอะเลยทีเดียวครับที่จะเป็นแบบอย่างให้กับบรรดานักมวยครับ ได้จำเป็นเยี่ยงอย่างครับเอาละครับตอนนี้กรรมการเบรกเกมแล้วครับให้ทางด้านของคุณหมอคณิตมาดูบาดแผลครับ
แม่หิรันบนแผ่นดินครับโดนหันหนึ่งสองหันสองเอาตอกโอ้โห
โอ้ย
มาเยอะมากครับวันนี้